คุณว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า โอรู้สาเหตุแล้วค่ะว่าทำไมเรือประมงไทยถึงได้เกยน่านน้ำเมียนมาจนถูกยิง ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนำมาซึ่งคำถามตัวโตในสังคมไทยนะคะว่าทำไมทางการเมียนมาเรือลาดตระเวนของเมียนมาต้องมายิงเรือประมงไทยที่ไร้ซึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากที่มีเรือประมงไทยประมาณ 15 ลำเนาะออกจากเกาะพยายามจังหวัดระนองนะคะก็อยู่ในทางฝั่งไทยนี่แหละ แต่ปรากฏว่ามีการข้ามฝั่งเกยนะคะไปน่านน้ำของเมียนมาประมาณ 3-5 ไมล์ทะเล จนถูกเรือลาดตระเวนของประเทศเมียนมาเนี่ยยิงเข้าใส่ เรือ 3 ลำได้รับความเสียหายนะคะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 2 คนสูญหาย 2 คนบาดเจ็บ 2 คนนะคะและยังถูกยึดเรือไทยไปอีก 1 ลำพร้อมชีวิตของลูกเรือ 31 ชีวิต ซึ่งสุดท้ายเหตุการณ์นี้แม้ว่าทางการเมียนมาจะบอกว่าเขาไม่ตั้งใจจะยิงเพื่อจะต่อสู้ แต่เป็นการยิงเพื่อเตือนโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ชี้ชัดนะคะว่ามันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุอยู่ดีสงสัยไหมคะว่าทำไมเรือประมงไทยเราต้องเลยไปน่านน้ำบ้านเขาด้วย คุณหาปลาอยู่ทุกวันคุณไม่รู้หรอ โอ้รู้สาเหตุแล้วค่ะ คือเรื่องนี้โฆษกกลาโหมอธิบายแบบนี้ค่ะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะมันเป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง2เกาะค่ะ คือเกาะพยามจังหวัดระนองคือฝั่งไทย กับเกาะย่านเชือกนะคะของทางฝั่งเมียนมาซึ่งเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกัน ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมีระยะห่างระหว่างเกาะ 18.5 ไมล์ทะเลหรือประมาณ 34 กิโลเมตร คือถ้าเราจะวัดอาณาเขตทะเลอาณาเขตของแต่ละประเทศจริงๆเนี่ยปกติแล้วกฎหมายคือมันจะห่างจากชายฝั่ง 12 ไมล์ทะเล แต่ทีนี้ในจุดนี้ที่ผมบอกค่ะว่าระยะห่างมันแคบมาก มันห่างกันแค่ 18.5 ไมล์ทะเลเท่านั้น ถ้าเราเอาตัวเลขนี้ตั้ง แล้วเราแบ่งตรงกลางครึ่ง เท่ากับว่าทะเลอาณาเขตของแต่ละประเทศจะอยู่แค่ประมาณ 9 นิดๆไมล์ทะเลเท่านั้น นี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เรือประมงบางส่วนเข้าใจว่านั่นยังอยู่ในพื้นที่ฝั่งไทยอยู่ และอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญก็คือว่าปลาฝั่งไทยน้อย ปลาฝั่งเมียนมาเยอะกว่าแต่สุดท้ายมันก็ดูเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุอยู่ดีนะ เขายิงเรามาใช้ความรุนแรงทางการไทยเราจะมีการดำเนินการอย่างไร อันดับแรกเลยนะคะ ทาง TBC หรือว่าศูนย์ประสานงานชายแดนไทยเมียนมาได้ส่งหนังสือประท้วงไปทางประเทศเมียนมาแล้วนะคะว่าเราไม่เห็นด้วยนะกับการที่เขาใช้ความรุนแรงแบบนี้ และขอให้ไต่สวนเรื่องนี้ให้ชัดเลยนะคะว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่าจนมีผู้บาดเจ็บสูญหายและเสียชีวิต และขอให้ส่งเรือและลูกเรือคนไทย 4 คนที่คุณจับไปเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยโดยด่วนเลยนะคะท้ายนะคะก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหลักๆเลยมันมาจากเรื่องของการแบ่งอาณาเขตทางเส้นทะเลในทะเลที่มันไม่ชัดเจน คือพอมันเป็นทะเลอ่ะมันไม่สามารถตีเส้นเหมือนบนบกได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีข้อพิพาทแบบนี้กันมาอย่างยาวนานและแต่นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทางการไทยและทางการเมียนมาเนี่ยควรจะมีการพูดคุยกันและทำข้อตกลงกันให้ชัดเจนไปเลยนะคะว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตจะมียุทธวิธีดำเนินการตั้งแต่ละมุนละม่อมอย่างไร เพราะเราก็เป็นสัมพันธไมตรีระหว่างกัน เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงระหว่างกัน คนของคุณก็มาทำงานเป็นแรงงานในบ้านเราเยอะมากเหมือนเป็นพี่น้องรั้วติดกันน่ะ ก็ไม่น่าจะดำเนินการที่มันรุนแรงตั้งแต่ขั้นแรกแบบนี้จนสุดท้ายแล้วมันเกิดความสูญเสียทั้งต่อทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของประชาชนคนไทยด้วยนั่นเองค่ะ และคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ